ทีนี้ โรคที่ว่ากระดูกสันหลังคดนี่มัน ส่วนใหญ่ว่า 70% นะจะเจอแบบตัว S ปกติ S ปกติ แต่ก็ว่ามีอยู่ 20-30% มันเป็นตัว S กลับด้าน นะเหมือนเคสนี้นะที่ช่วง กระดูกสันหลังช่วงล่างเนี่ย มันเอียงมาทางซ้ายนะ เอียงมาทางซ้ายแล้วกระดูก สันหลังช่วงบน ก็เรียก thoracic นี่เอียงไปทางขวา แต่ก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรว่า อันไหนจะรักษายากกว่าอันไหนนะเพียงแต่ว่าเวลาฝึก มันจะ กลับตรงข้ามกันแค่นั้น มันไม่มีผลว่า เอียงด้านไหนแล้วมันจะ รักษายากกว่า ทีนี้การฝึก เขาเน้นทำสองด้านให้มันเท่ากันให้กล้ามเนื้อเท่ากันแล้วก็เน้น แก้จากด้านนี้เอียงไปด้าน สมมติเอียงไปซ้ายเราก็ต้องฝึกกลับไปขวาอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมาฝึกท่าที่ balance ด้วย นั่นกีฬาที่คนกระดูกสันหลังคด ไม่ควรเล่นก็พวกที่ใช้ข้างเดียวทั้งหลายเช่นแบดมินตัน เทนนิสนะปิงปองอะไรพวกนี้นะ พวกที่ต้องใช้สองข้างดีกว่าอย่างเช่นว่ายน้ำ นะแล้วก็ โยคะอะไรแบบนี้ หรือว่าเป็นพวกบาสเกตบอลอะไรพวกนี้มันก็โอเค คือกีฬาที่ใช้สองข้างนี้ได้ แต่เจอในผู้หญิงก็มากกว่าในผู้ชายอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ชาย อาจจะเคลื่อนไหวมากเลยไม่ค่อยเป็นจาก สมัยก่อนถือกระเป๋าข้างเดียวด้วย ไม่ได้เป็นสะพายเหมือนเลขแปด ทีนี้ท่าแรกเรา เน้น การยืดดัดตัวนะ ก็ไขว่ห้างไขว่ห้าง ก็มือซ้ายยึดขอบเตียงไว้นะ ให้หมุนมาทางด้านขาบนนะขาบนก็คือขาขวา หมุนมาแล้วกด อย่าให้ไหล่ซ้ายลอยนะ ไหล่ซ้ายยึดขอบเตียง อย่าให้ลอยไม่เป็นไรเราวันนี้เรามา ช่วยดันขาให้มันไปใกล้ถึงพื้นเตียง แล้วกลับมา หนึ่ง ก็ทำ3 ถึง 5 ครั้ง นี่เราสมมติสัก3 ครั้ง ครั้งได้ทำจริงสัก5อะไรกัน 2 สามนะ สองข้างเท่ากันก็เปลี่ยนข้างก็สลับ แล้วทีนี้ใช้มือขวายึดนะเอียงไปทาง ขาบนคือด้านซ้ายนะเอียงลงไป ที่ไหล่นี้เรา ยึดไว้อย่าให้ลอย เพื่อให้กระดูกหลังมันได้บิดนะ บิดซ้ายขวา balance แล้วทีหลังกระดูกมันจะอยู่ตรงกลางก็ตรง ขึ้น ก็ถ้า อันแรกเนี่ยก็ไป เคลื่อนไหวกระดูกช่วงสันหลังช่วงล่างก็เรียกว่า lumbar นะอันที่สองก็ส่วนที่ อยู่ใต้ lumbar มาก็จะเป็นในกระเบนเหน็บ กับกล้ามเนื้อสะโพกชั้นในนะใช้เลขสี่เลขสี่ ก็ธรรมดาทำสองข้างเท่ากัน ตอนแรกออกแรงขึ้นมาเองก่อนนะแล้วพอไม่ถึงแล้วใช้มือยึดเข้าไป คือดูแล้ว ข้อต่อก็ยังดีไม่มีข้อติดนะ แต่ว่าที่เอียงไปก็น่าจะ การ ที่เราใช้งานข้างใดข้างหนึ่งไปมากติดกระเป๋าเลย โอ้ไป สลับข้างครับ สลับข้างคือตอนแรกเราอย่าช่วยนะเรายกขึ้นเองก่อน ยกขึ้นเองก่อนแล้วเราใกล้ถึงก็ช่วย แต่รู้สึก ด้านนี้ไม่ค่อยถึง ด้านที่เอียงมาทาง ตรงข้ามนี่รู้สึกแข็งนั่น แล้วก็ปล่อย มันจะจับมือสูงมาได้ปั๊บในนี่ ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้ ถ้ากดแรงไม่ได้ถ้าช่วยกดนิดๆได้ ยังมีรู้สึกว่าต้านกว่าข้างโน้น โอเคด้านที่สองด้านที่สามก็ ด้านนี้ก็เป็น symmetry exercise ก็คือสองข้างเท่ากัน ยกหลังลอยจากพื้นนะหนึ่งกำปั้นลอด ช่วงลัมบ้านี่5 ครั้งนะ ลงมาขึ้นแล้ว นับในใจ1 2 3ก็ลงได้5 ครั้ง อันนี้ยังเป็นลักษณะซ้ายขวาเท่ากันอยู่ นี่ก็ ต่อไปก็ใช้มือไขว้แบบนี้นะ ยก ศีรษะกับสะบักลอยขึ้นมา เอาหมอนออกก็จะดีกว่า แล้วลง5 ครั้ง คือถ้ากล้ามเนื้อท้องไม่แข็งแรง มันก็เหมือนเสาธงที่สลิงสองข้างข้างหนึ่งหย่อนอีกข้างหนึ่งตึง มันก็ทำให้เสาธงมันตั้งตรงไม่ได้ นะอันนี้ก็ ท่าแล้วก็ แบบท่านี้ สองข้างนะกำหมัดรวมๆก็ศอกเป็นมุมฉาก ท้ายทอยเป็นจุดศูนย์กลางกับข้อศอกนะ ตรงนี้กดพื้นครับ แล้วยกคอกับกระดูกสันหลังอยู่ช่วงบนเลยจากพื้นนะ สัก3 ครั้งนะ3 ครั้ง คือจุดหลักก็คือ ท้ายทอยนะ ศอกสองข้าง อันนี้กระดูกสันหลังช่วงบนได้เคลื่อนมากกว่าช่วงล่าง อันนี้ก็เป็นการฝึกในท่า นอนหงายเดี๋ยวยังมีท่าอีกท่า เราก็เลือกมาฝึกวันละท่าวันละชุดนะ ยืดขาไปก่อน อันนี้ยกลำตัวไม่ยกแบบเอาศอกตั้ง ศอกตั้ง คือศอกคว่ำมือคว่ำนะแล้วจันเข่าสองข้าง จันเข่าสองข้าง คอตั้งตรง นี่ต้องเก่งหน้าท้องแล้ว แต่ท่านี้ยืดขา เป็นตัววีครับเข่าตรงนิด กระดกข้อเท้ากระดกข้อเท้า เก่งหน้าท้องนิด แล้วก็พับกลับมาที่เดิม สัก4 ครั้ง 3 ถึง 5 ครั้งแล้วนะครับ นี่เอา4 ครั้งลองเก่งหน้าท้องไว้เป็น ตัววีนะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าให้ได้แรงมากกว่านี้ก็ ยืดเลย เราขึ้นตรงมาแบบนี้30 องศา ขึ้นนะกระดกข้อเท้าขึ้นนิดหนึ่งแค่นี้หนึ่งนะ แต่ไม่ทำมากท่านี้มันหนักเดี๋ยวเจ็บหลังนะ ขึ้นสอง เก่งหน้าท้องนิด ปึ๊บ3 ทีก็พออ้าวได้ราบนอนราบ